ทันทีที่ทราบผลการตรวจสารคัดหลั่งว่าไม่พบโควิด สิบเก้า ยศวดีทิพยาธรชัยศรีเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลสะเดาเพื่อเดินทางไปกักตัวต่ออีก สิบสี่ วันตามขั้นตอนของรัฐ เธอบอกว่าทำงานประจำร้านอาหารไทยในกัวลาลัมเปอร์ หลังมาเลเซียประกาศล็อกดาวน์ร้านอาหารไม่สามารถเปิดได้จึงต้องเดินทางกลับ ซึ่งตลอดการเดินทางเข้าประเทศตั้งแต่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจนถึงการตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลทำให้มั่นใจในระดับหนึ่งว่าจะสามารถควบคุมการนำเชื้อกลับเข้ามาในประเทศได้
ก็มีการสอบถามก่อนถึงรายละเอียดของอาการนะคะ แล้วก็เช็ค เช็คร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ ความดันแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็ส่งมาที่นี่มาตรวจโคโรนา
แต่เมื่อวานคือพี่ไม่มีไข้เนาะ
เออไม่มีไข้ค่ะ ปกติ
แล้วกระบวนการแบบนี้เรามองว่ามันจะช่วยเรื่องของการป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนที่เราสัมผัสมาเองตั้งแต่มาถึงด่านอะไรเงี้ย
ก็ก็ถือว่า ได้มากอยู่ค่ะ
ยศวดีและคนไทยที่ถูกส่งมายังโรงพยาบาลสะเดาในฐานะผู้เข้าข่ายติดเชื้อแต่ผลตรวจคือไม่พบเชื้อ ถูกนำขึ้นรถพยาบาลเพื่อไปส่งยังโรงแรมที่มีการจัดเตรียมไว้ให้กักตัว
นี่คือที่นอนนะคะ มีแอร์
ยศวดีบันทึกภาพภายในห้องพักส่งให้กับทีมข่าว
ผ้าม่าน
พบว่ามีการจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในระยะเวลา
แปรงยาสีฟัน ตู้เย็น
สิบสี่ วัน
มีน้ำนอกก็จะเป็น
รวมถึงวิธีการปฏิบัติตัวที่สามารถให้เปิดประตูออกไปรับอาหารวันละสามมื้อและทิ้งขยะได้เท่านั้น แต่หากใครมีปัญหาติดขัดก็สามารถใช้ระบบไลน์ในการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่โรงแรมได้
เราต้องขอความร่วมมือเขาว่าไม่มีการออกมานอกห้องนะคะ ส่วนของการติดต่อเนี่ยเราจะมี Line Center ซึ่งอยู่ที่อีกโรงหนึ่ง Line Center นี่ก็จะเป็นคนคอยตอบคำถามนะคะ กรณีที่ที่ทางผู้เข้าพักนะคะต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือมีปัญหาหรืออยากจะพบเจ้าหน้าที่อะไรคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ center เอ่อเราเรียกว่า Line Center เซตไว้ที่อีกโรงหนึ่งค่ะ แล้วก็มี ซี ซี ที วี ที่คอย มอนิเตอร์ถ้าเกิดว่าพบว่าผู้กักตัวมี มีพฤติกรรมหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เหมาะสมนะคะระหว่างที่เขาพักเราก็จะมีตัว ซี ซี ที วี ไว้ค่ะ
สำหรับกลุ่มคนไทยในมาเลเซียที่ต้องการเดินทางกลับประเทศไทยขณะนี้พบว่ามีการลงทะเบียนออนไลน์ผ่านระบบกลางของกระทรวงการต่างประเทศและได้รับการยืนยันหมายเลขแล้วจำนวนกว่า สองพัน คน ซึ่งทั้งหมดที่เดินทางเข้ามาจะต้องผ่านระบบการคัดกรองโรคตั้งแต่จุดคัดกรองและซักประวัติบริเวณด่านพรมแดนทั้งห้าแห่ง และจะต้องทำการกักตัว สิบสี่ วันในสถานที่ที่รัฐจัดเตรียมให้ ส่วนคนที่เข้าข่ายเป็นผู้ป่วยจะส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อเก็บสารคัดหลั่ง ซึ่งหากพบเชื้อก็จะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่หากผลเป็นลบก็จะถูกส่งตัวไปกักตัวต่อจนกว่าจะครบ สิบสี่ วัน ซึ่งนี่เป็นมาตรการเข้มงวดที่หลายฝ่ายคาดว่าจะช่วยลดจำนวนผู้ติดเชื้อในกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศได้ วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน